เป็นบารมีให้ลูกให้เต้า เออเออโอ้ยแม่ชวีวันก็มาแล้ว แม่ชวีวันดำเนินศิลปินแห่งชาติพ่อครูพ่อพ่อครับนะครับศิลปินศิลปินแห่งชาติอีกหนึ่งท่านนะครับแม่ครู ราตรีศรีวิไล นะครับพร้อมด้วย นะครับศิลปินมรดกอีสานครับ แม่บุญช่วง นะครับ ทุกชีวิตทุกดวงใจวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ ถือว่าเป็นครั้งแรกของวงการหมอลำที่นะครับตุ้มเอากันโฮมกันหมอลำแทบทุกคณะ นะครับอยากจะเห็นไล่ซื้อเนี่ยอาจารย์ว่าคณะที่กำลัง นะครับที่กำลังจัดลำดับการผมที่ประกาศขอบคุณวันนี้ขอบคุณไปยังนะครับเจ้าภาพนี่ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงคณะระเบียบวาทศิลป์ แล้วก็คณะศิลปินภูไทยนำโดยพอวิรพงศ์บรินำลูกน้ำเต่ามาหลายแล้วคณะแก่นนครเนี่ยนะครับแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับนำทีมงานพร้อมช่วยพร้อมด้วยชุดเพชรหลายท่านคณะหนูพานวิเศษศิลป์นะครับขอบคุณพี่มุ้ยด้วยนะครับหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ พ่อดาบสอนะครับแล้วก็หมอลำเพชรลำเพลินเออนำโดยพี่พรพยดีครับนำลูกทีมมาหมอลำคณะหนึ่งในสยามจากคุณแม่อุตสาเนาะนะครับหมอลำรัตนศิลป์กีตาไทยราช ขอบคุณพี่ใหญ่พี่ย่าพี่เจียบนะครับหมอลำคณะหนึ่งน้ำเพชรหมอลำคณะใจเกินร้อยบอยแอนนะครับวันนี้นำทีมงานมารวมไหว้ครูเป็นงาน ยกออกย่อคู่พ่ายออกหมอลำนะครับเป็นมือที่ยิ่งใหญ่ของวงการหมอลำเฮาอีกหนึ่งมือหมอลำคณะเสียงอีสานโดยแม่ยกน้อยอุไรพรมือนี้ที่แม่กันมาเออน้ำตุ่มเอาลูกตุ่มเอาเต่าน้ำกันหมอลำคณะพุทธศิลป์
นี่นะครับ บรรยากาศ ศิลปิน
จังหวัด
กำลังทยอย
นะครับหมอลำคณะอีสานนครศิลป์
เข้ามากันนะครับ เยอะแยะมากมาย
วันนี้นำทีมงานมาซอยนะครับขอบคุณไปยังบอสโน้ตแล้วก็เฮียหน่อยหมอลำคณะสองคูสามพอโชหมอลำอีสานออนซอนศิลป์ นะครับอันนี้คือหมอลำใหญ่แล้วก็หมอลำคณะคำผุนร่วมมิตรหมอลำคณะศิลป์สถิตใจน้องจากพี่ต้อมธนาชัย หมอลำหลายๆโก้ครับหมอลำเก่าหมอลำใหม่
สวัสดีทั้งสี่สิบแปดท่านนะครับ
มาร่วมสืบสาน ศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเรา
สวัสดีพ่อน้องแฝดสวัสดีแม่จันหอมนะครับวันนี้
วันนี้ขอบคุณไปยังหมอลำเกียงไกรอีสานศิลป์ร่วมสนับสนุน
มาเป็นแอดมินจำเป็นนะครับ <laughs> บอกว่าคล่องบอกว่า
นะครับ หนึ่งหมื่นบาทในทางอาหารมือนี้นะ
ถนัดวันไหนก็ขอโทษขออภัยเด้อครับมาถ้า
และขอบคุณไปยังชมรมหมอลำ
ลูก มาร่วมงานอยู่มอขอครับวันนี้
หมอลำเรื่องต่อกลอนเออหมอลำกลอน
พระเอกอู้ตัดตะวันที่จะพูด
นะครับชมรมหมอลำกลอนว่าสิเป็นนะครับ
สวยๆงามๆ
ท่านมนุศักดิ์เรืองเดชหมอลำพวงพันธ์คำกองหมอลำสุภเสียงทอง หมอลำทองศรี
งานอะไร
พันภูผา
สวัสดีพี่ธนงศักดิ์นะครับไปงาน
นะครับมวยหลายพอผู้เวทผู้บัวเสด็จหมอลำกลอนสิ้นหมอลำกลอนหมอลำใหญ่หมอลำเรื่องหมอลำเพื่อน
เอิ้นว่าเป็นงาน ยกอ้อย่อคู่ของ
เกิดตุ้มเอากัน
ของอ่าหมอลำในในในประเทศไทยเนี่ยครับรู้สึกว่าจะเป็น
นะครับศิลปะวัฒนธรรมอีสานเข้า วันนี้ในบริบทของคำว่าคายอ้อ
อ่า
ผมนะครับร่วมโจรวมกับ
หลายๆคณะหรือว่าเกือบทั้งหมดนะครับ มาร่วมกันในมื้อนี้
มหาวิทยาลัยขอนแก่นถือว่าเป็นเจ้าภาพที่อยากจะนะครับจัดงานนี้แล้วก็อยากให้มีทุกๆปีเพราะว่าภาคกลางเป็นทวีปีเนาะ
เป็นเข้าเข้าว่า การบวงสรวงนะครับคล้ายๆเป็นการบวงสรวง ณ หอศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
นะครับ
ซึ่งคณะเพชรลำเพลินของเฮาก็
หลังโขง นะครับภาคใต้หน้า
เป็นหนึ่งในหัน แล้วก็น้องแฝดก็ได้เป็นตัวแทน
ลงทุกโอกาสทุกปีแต่ว่าหมอลำ
มาเอ่อ
นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากเห็นว่า
ของคณะหลายๆคนนะครับมาร่วมกันครับ
ที่เห็นกับที่
พี่พี่อย่างเช่น
วงไผ่วงมันฝ่ายอ้อเข้า
พี่สอยพี่เต้นะครับ
วงไผ่วงมันแต่ว่าวันนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับภาพนี้แล้วก็สิ่งที่เราปฏิบัติในขึ้นในวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามของวงการหมอลำป้ระกาศให้โลกรู้ว่า
พี่สร้อย เอกเต้อัตชัย แล้วพี่โบน้องนี่มากมากครับมาแล้วมาแล้วพี่ขนมปังมาแล วมาแล้วมาแล้วคณะจากคณะ
หมอลำ
หนึ่งในสยามนะครับน้องอยู่นี่ครับ
บ่ธรรมดาครับ อัตลักษณ์เอกลักษณ์ ศิลปินลูกอีสานเลือดอีสานจิตวิญญาณก็เป็นอีสานในบทบาทของคำว่าหมอลำไม่ธรรมดาอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยนะครับที่ตีแผ่
คนหลายแห่งครับพี่น้อง ทั้งยูทูบเบอร์ทั้ง
ให้คนทั่วโลกได้เห็น
แฟนคลับเอฟ
นะครับว่าวันนี้
ซี ของหมอลำ
เราเป็นการรวมทีม
ก็มาร่วมกันอยู่นี่ครับ
สามัคคีกันนะครับเป็นความอบอุ่นของพ่อคุณแม่ผู้ตุ้มเอาลูกตุ้มเอาเต้านะครับ
สวัสดีพี่ศรีครับสวัสดีพ่อน้องแฝด
องค์อ้อมกอดหัวใจภาษาที่นิดเดียวที่กันนะครับมารวมกัน
สวัสดีพี่นายคนดีครับ มาจอบน้องแฝด
นะครับ
ครับผม
เข้ารบผู้
ขอบคุณเด้อครับเด้อที่
เอ่อ
ยังติดตามยังคอยเชียร์คอยสนับสนุน
บ่งบอกถึงการ กตัญญู นะครับในการเคารพครูบาอาจารย์
คู่แฝดเพชรลำเพลินนะครับ
แล้วก็ศิษย์มีครูศิษย์เคารพครูอยู่ไหนก็เจริญนะครับ
มีแต่รับครูบาอาจารย์ครับมื่อนี้ มาร่วมงานเมื่อกี้น้องแฝดก็มีโอกาสได้เขาไปไหว้กับ คุณแม่ราตรีศรีวิไลนะครับ ซึ่ง
ดังๆให้กับพ่อโจดวงใจนามวงศาคร
เคยเป็นผู
บ้ น่าจะเกิดขึ้นได้
ประสิทธิ์ประสาทคล้ายๆแบบว่า
พ่อโจมีต่อครูบาอาจารย์
รับ น้องเนเน่นี่เป็น
ที่ขาดก็ได้ขอบคุณสำหรับนี่แหละครับหัวเรือใหญ่ของผม
เป็นลูกเป็นลูกศิษย์นะครับตอนตั้งแต่สมัยที่เป็น
มีผมคนเดียวจะเป็นไปไม่ได้ครับขอบคุณไป
วงโปงล่างของมา
อาจารย์บรศักดิ์ด้วยนะครับแล้วก็พี่ตุ๊กด้วยนะครับ
โรงเรียน เทศบาลบ้านโนนชัยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้มีโอกาสเข้าไปไหว้
นะครับ ของชมรมเราเรื่องต่อกรขอบคุณครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่น
คุณแม่ ราตรีศรีวิไล นะครับ ฟังทางบุญมีแต่ ระดับ อาจารย์ระดับปรมา
นะครับ
รองศาสตราจารย์ดรนิคมคงคำครับเพิ่นบอกว่าพ่อหัวพ่อโจสมาจัดงานที่ดี
ครูบาอาจารย์ของวงการหมอลำครับ
ครับ
สนับสนุนเต็มที่ไปเลยอะไร support ได้ support อยากให้งานอันนี้ง่ายเกิดขึ้น
แม่ครับ ผมอยากจัดสุปีครับปีนี้ถือว่าสาวน้อยเป็นเจ้าภาพจัดถ้าปีหน้าบ่มีผู้จัดผมสัญญาว่าผมจะจัดอีกครั้งอยู่ตรงนี้ครับ
ครับสวัสดีแม่สวนีครับสวัสดีพี่บ่าวอำนาจครับสวัสดีพี่สังเวียนครับ
ครับถึงจะใช้เม็ดเงินเยอะไม่เป็นไรเกือบเครื่องล้านนะครับไม่เป็นไรแต่ผมก็อยากเห็นภาพนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่วงการหมอลำเพื่อเป็นการน้อมน้อมต่อครูบาอาจารย์
คุณสังเวียน เป็นพิธีการ
คารวะต่อครูบาอาจารย์ซึ่งนะครับผมคิดว่าสิ่งที่ผมสำเร็จหรือสิ่งที่ผมอยากสั่งมือนี่ก็คือเพราะผมชื่อมั่น
น้อง YouTube ครับน้อง YouTube น้องลำเพลินลำแพน ซอนุชอืม
และผมเชิดชูครูบาอาจารย์เพราะครูบาอาจารย์ทำให้ผมสำเร็จในชีวิต แล้วก็จนมาฮอดในต่อยอดหลายๆว่าจะเป็น
ทักทายสวัสดีแม่ลำไยผมด้วยนะครับ
สาวน้อยเพื่อนแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็รถแห่สาวน้อย
สวัสดีทั้งแปดสิบแปดท่านครับ
แล้วก็มาทำภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็หนังเรื่องนี้บ่แมนเบิ้งหรือบ่แมนหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องของสาวน้อยแพงไม่ใช่ครับ เป็นหนังของวงการหมอลำเป็นหนังของ คนอีสานเป็นหนังของวงการหมอลำอีสานบ้านเฮา นะครับคนอีสานจิตวิญญาณเลือดอีสานลมอีสานครับแล้วหนังเรื่องนี้จะเป็นมรดกที่จารึกไว้บนผืนแผ่นดินอีสานอีกหนึ่งเรื่องครับภาพยนตร์เรื่องไข้ออกครับ
ผมว่ามั่นใจว่าเพิ่นให้ไลฟ์สดบ่เด้ แต่ว่าเห็นหลายๆต้องไลฟ์สด
สิบเจ็ดกรกฎาคมโรงภาพยนตร์นะครับ
ทั่วประเทศนะครับ
ทั่วประเทศนะครับติดตามรับชมกันได้เลยนะครับเอาละครับในช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงของติดตาม
ขอเสียงปรบมือให้กับบอสโจโจบดินทร์ครับ สาวน้อยเพชรแพงวันนี้นะครับมีรายการจัดพิธีอันยิ่งใหญ่ขึ้นนับเป็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของวงการหมอลำไม่ว่าจะเป็นหมอลำเรื่องต่อกรหมอลำกรนะครับ แล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจาก
อย่าลืมนะครับวันที่สิบเจ็ด
หลายท่านตั้งแต่ท่านศิลปินแห่งชาติครับท่านศิลปินแห่งอีสานรวมไปถึงปรมาจารย์หลายแขนงวันนี้ได้มารวมกันณหอศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้ครับ
สิบเจ็ดจะถึงนี้นะครับ หนังค่ายอ้อเด้อพี่น้อง อย่าลืมพากันเข้าไปเบิ้งนะครับ
ครับก็ขออนุญาตต้อนรับเป็นอย่างสูงครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับท่านชยดาวนาสายครับที่ของทางและช่วยงานในวันนี้อย่างสูงครับ
ท่านวัฒนธรรมจังหวัดด้วยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งเลยนะครับ
และที่ขาดไม่ได้เครือข่ายด้านศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชมรมหมอลำเรื่องต่อกรมหาวิทยาลัยขอนแก่นชมรมหมอลำกรมหาวิทยาลัยขอนแก่น
สวัสดีค่ะ ลงบอก ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตลงไลน์ก่อนนะคะไว้เจอกันนะใน
ชุมชนโรคโทมหาวิทยาลัยชมรมนาฏศิลป์
ตาม
มันมีช่อง
มหาวิทยาลัย
ติดตาม
ทางดูไหม
ขอนแก่นชมรมผ้าไทยมหาวิทยาลัย
ติดตามงานในช่องสาวหน่อย
ติดตามได้ที่ช่องอ่าสาวน้อยนะคะ
ขอนแก่น นะฮะชมรมครูศิลปะมหาวิทยาลัยขอนแก่น เครือข่ายนักศึกษาด้านศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นชมรม
อ่ะ ใช่